Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ประชาธิปัตย์ฟังแล้วสะอึก ถวิล ไพรสณฑ์ เผยเหตุผล ย้ายซบก้าวไกล ยันไม่ลงสส.ถวิล ไพรสณฑ์ ทิ้งประชาธิปัตย์ ย้ายซบก้าวไกล ประกาศไม่ลงสส.ครั้งต่อไป เผยเหตุผล อยากเห็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง ที่สำนักงานใหญ่พรรคก้าวไกล อาคารอนาคตใหม่ เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกล และนายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สส.กรุงเทพมหานคร โฆษกพรรค ต้อนรับนายถวิล ไพรสณฑ์ อดีตสส.ทีมกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์ อดีตรัฐมนตรีว่าการทบวงมหาวิทยาลัย และอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลตลอดชีพ นายถวิลกล่าวว่าจุดประสงค์ที่เข้ามาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล เพื่อสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลสานต่อเจตนารมณ์และนโยบายของพรรค โดยเฉพาะนโยบายการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้สส.พรรคก้าวไกล ยึดมั่นและหนักแน่นในอุดมการณ์และเจตนารมณ์ทำงานเพื่อประเทศและประชาชนต่อไปยืนยันว่าการเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลไม่ประสงค์จะลงสมัครสส.ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เพียงแต่ต้องการเห็นอนาคตของประเทศไทยมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอย่างแท้จริง ที่ตนได้ต่อสู้ขับเคลื่อนมาอย่างยาวนาน และจะช่วยงานพรรคในทุกส่วนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ